สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามช่องเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมา ปักหลักหน่วยบนกันนะครับโดยเทียบชน สองสูตรนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ ใช้หลักหน่วย บวกหลักสิบ เลขหน้า คอสี่นะครับ ได้เท่าไหร่ เพิ่มเป็นบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับสูตรที่สอง ก็ใช้โค้ดตายตัวนะครับศูนย์ สอง สาม แปด โดยไม่ต้องบวกนะครับใช้โค้ดนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นก็ไปดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมซึ่งคลิปนี้เป็นการคำนวณหาตัวเลขความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทางเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุน ไปในทางที่ผิดกฎหมายนะครับไปชมกันเลยครับ งวดแรกนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ ใช้หลักหน่วยเลขหน้าคอสี่บวกหลักสิบ นะครับเท่ากับเก้า บวกหนึ่งนะครับเก้าบวกหนึ่งเท่ากับ สิบนะครับได้ศูนย์ เพิ่มเป็นหนึ่ง สองนะครับ เรียงตัวไปเลยครับ สูตรที่สอง อันนี้ไม่ต้องบวกนะครับ ใช้เป็นโค้ดครับศูนย์ สอง สาม แปดดูเลขที่ชนกันครับ เลขที่ชนกัน ศูนย์กับสองนะครับ ชนกันที่ศูนย์กับสอง ศูนย์กับสอง ก็ได้หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยศูนย์กับสองนะครับ เลขที่ออก สามศูนย์นะครับ เข้าศูนย์ที่ หลักหน่วยนะครับ งวดต่อไปครับ หกบวกหกเท่ากับสิบสองนะครับ สองเพิ่มเป็น สามเพิ่มเป็นสี่เรียงตัวเลยนะครับ มาดูโค้ดกันครับดูเลขที่ชนกันครับ งวดนี้ชนกันที่เลขสองกับ สามนะครับ หลักหน่วยก็สองกับสามครับ เลขออกอะไรครับ ห้า สามนะครับ เข้าสามที่หลักหน่วยนะครับ งวดต่อไปครับ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งนะครับ หนึ่งตั้งไว้ครับ หนึ่งเพิ่มเป็น สองเพิ่มเป็นสามครับ ดูเลขที่ชนกันครับ ชนกันที่ สองกับสามนะครับ ชนกันที่สองกับสาม หลักหน่วยได้สองกับสามนะครับ เลขที่ออก แปด สองนะครับ เข้าสองที่หลักหน่วยครับ ต่อไปครับ สี่บวกสองเท่ากับหกนะครับ ตั้งไว้หกเพิ่มเป็น เจ็ดเพิ่มเป็นแปดนะครับ เลขที่ชนกัน แปดนะครับ แปดตัวเดียวนะครับ ชนกันที่เลขแปดตัวเดียวครับ เลขออกเลยครับเจ็ดแปด ก็เข้าที่แปดหลักหน่วยครับ แปดหลักหน่วย มาต่อไปครับ เก้าบวกหนึ่งเท่ากับ ศูนย์นะครับ เพิ่มเป็นหนึ่ง เป็นสองนะครับศูนย์ หนึ่ง สองเลขที่ชนกันอะไรครับ ชนกันที่ ศูนย์กับสองนะครับ ศูนย์กับสอง เลขออกเลยครับแปดหนึ่งสอง เข้าสองที่หลักหน่วยนะครับ ต่อไปครับ เจ็ดบวกห้าเท่ากับ สิบสองนะครับ สองเพิ่มเป็นสามเพิ่มเป็น สี่นะครับสอง สาม สี่ เลขที่ชนกัน สองกับสามนะครับ เลขออกอะไรครับ ศูนย์ สอง นะครับ เข้าสองที่ หลักหน่วยนะครับ อ่างวดต่อไปนะครับงวดที่จะถึงนี้นะครับ งวดวันที่สิบหกตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะครับ ได้หนึ่งบวกห้านะครับหนึ่งบวกห้าเท่ากับ หกนะครับ หกเพิ่มเป็น เจ็ดเพิ่มเป็นแปดนะครับ ดูเลขที่ชนกันนะครับได้ แปด ตัวเดียวนะครับ ได้แปดตัวเดียวนะครับงวดนี้ ได้แปดนะครับ แปดตัวเดียวครับ อ่าก็ไปลุ้นกันนะครับ พี่น้องงวดวันที่สิบหก ตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับ ว่าจะมาไหมนะครับ งวดวันที่ สิบหก กค สองห้าหกหก ก็ไปลุ้นกันครับว่าจะมาไหม ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตาม จงพินิจพิจารณาก่อนนำไปใช้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตาม ขอให้จงโชคดีกันทุกๆคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ